อยู่ปไหนลูก
ป.1
ป.1ค่ะ
ป.1
ป.1ยังท่องไม่เป็นใช่ไหม
แม่บอกว่า2 1 2 2 2
เลื่อนไหลดี ท่องสูตรคูณจะได้ ท่องสูตรคูณได้หมดไหม เอามา
ครับ
ท่องสูตรคูณได้ไหมถึงแม่ไหน อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะหนูกินส้มตำไหมลูก ส้มตำแซ่บแซ่บทำไมอร่อยไหม อร่อยไหมส้มตำอ่ะตัวเล็ก เอาไก่ย่างไหมคะ เอาไหม เอาไปไหนอ่ะ โอ้ยเก่งจังเลย เอาข้าวเหนียวไหมลูก เอาเหนียวไหมเดี๋ยวยายเอาเหนียวให้นะ หนูเอาไก่ย่างไหมคะ เดี๋ยวยายเอาข้าวเหนียวเอาหน้ามาให้ดูหน่อย เอาหน้ามาดูหน่อยสิ
แล้วกลับไปว่า
อร่อยไหมคะ อร่อย
ส้มตำแล้วกินเผ็ดไม่ได้
เดี๋ยว ไก่ย่างซื้อมาไปอุดรค่ะแซ่บๆไก่ย่างเขาสวนกวาง
รีบ
ย่างเอาไหม เอาไหมคะ มาแล้วกินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยังป.1คุณครูเขายังไม่ได้ให้ท่องไม่ใช่เหรอ
ไม่ห้องเลย
ให้ท่องนะทุกวันนี้นะ ท่องอยู่นะ เดี๋ยวมาขึ้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดน ตัวเล็ก เอาไก่ย่างไหมคะ เอาไหม เอา ไปไหนอ่ะ กินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยัง กินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยัง เดี๋ยวมาขึ้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดน โอ้ยพาลูกพาหลานกินข้าวด้วยค่ะ เป็นอยากกินตำมะฮวงมาสั้นมือพากันกินตำมะฮวงแล้วพากันกินเลื่อนไหลดี ท่องสูตรคูณจะได้ ท่องสูตรคูณได้หมดไหม เอามา
ครับ
ท่องสูตรคูณได้ไหมถึงแม่ไหน โอ้ยพาลูกพาหลานกินข้าวด้วยค่ะ เป็นอยากกินตำมะฮวงมาสั้นมือพากันกินตำมะฮวงแล้วพากันกิน อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะหนูกินส้มตำไหมลูก ส้มตำแซ่บแซ่บทำไมอร่อยไหม อร่อยไหมส้มตำอ่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยว ยายพาหลานกินข้าวกันเลยค่ะเด้อ กินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยัง โอ้ยเก่งจังเลย เอาข้าวเหนียวไหมลูก เอาเหนียวไหมเดี๋ยวยายเอาเหนียวให้นะ หนูเอาไก่ย่างไหมคะ เดี๋ยวยายเอาข้าวเหนียว
ส้มตำน้องกินเผ็ดไม่ได้
เดี๋ยว ไก่ย่างซื้อมาไปอุดรค่ะแซ่บๆไก่ย่างเขาสวนกวาง
รีบ
โอ้ยพาลูกพาหลานกินข้าวด้วยค่ะ เป็นอยากกินตำมะฮวงมาสั่นมือพากันกินตำมะฮวงแล้วพากันกิน ก็เดี๋ยวยายซื้อไก่ย่างมาให้ โอ้ย เล็มกินหน่อยลูกไก่ใส่หรือยังคะ ใส่แล้วค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะหันหน้ามาหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยเอาอีกไหมไก่ เดี๋ยวค่อยเอากินอยู่ในมือหนูให้หมดก่อนตัวเล็ก เอาไก่ย่างไหมคะ เอาไหม อ๋อไปไหนอ่ะ ผิดเหรอ นามาผิดใช่ไหม มาท่องได้หมดไหม
หมดครับ
นามาอยู่ปไหน
สี่ครับ
นภัสล่ะ
ปสี่ค่ะ
เข้ากันใช่ไหม
ครับ
แล้ว
2 2 6 2 4 7 2 1 2 2 2 4 2 3 6
ปหนึ่งครูเขายังไม่ได้ให้
2 4 2 4 7
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะหนูกินส้มตำไหมลูก ส้มตำแซ่บแซ่บทำไมอร่อยไหม อร่อยไหมส้มตำอ่ะโอ้ยเก่งจังเลย เอาข้าวเหนียวไหมลูก เอาเหนียวไหมเดี๋ยวยายเอาเหนียวให้นะ หนูเอาไก่ย่างไหมคะ เดี๋ยวยายเอาข้าวเหนียวป้าอยู่ปไหนลูก
ปหนึ่ง
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งยังท่องไม่เป็นใช่ไหม
แม่บอกว่า2 1 2 2 2
กินแล้วไปโรงเรียน อันนี้ไก่ย่างค่ะ อันน้ามาให้ดูหน่อย อันน้ามาดูหน่อยสิ
แล้วแต่ว่า
อร่อยไหมคะ อร่อย ตัวเล็ก เอาไก่ย่างไหมคะ เอาไหม อ๋อไปไหนอ่ะ ฮะ ปั้นข้าวเหนียวกินกับสิ้นหลอด ยำจอดจอด น้ำบ้าไม่กินเหรอ
ครับ
น้ำบ้ากินไหม
มากิน ส้มตำ ไก่อย่างน้องกินติดคอครับ
ผิดเหรอ น้ำมาผิดใช่ไหม น้ำมาท่องได้หมดไหม
หมดครับ
น้ำมาอยู่ปไหน
สี่
เดี๋ยวมาขึ้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดน อืม อืม
เดี๋ยว
นภัสล่ะ
ปสี่ค่ะ
เข้ากันใช่ไหม
ครับ
แล้ว นางเอกไปไหนแล้วนางเอก น้ำว้ามานี่ น้ำว้าจ๋า เอาไหมนี่ไก่ย่างน้ำว้าไม่กินเหรอ
ครับ
น้ำว้ากินไหม
น้ำว้ากิน ส้มตำ ไก่อย่างน้องกินติดคอครับ
อร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
อร่อย ยกโป้ไก่ใส่หรือยังคะ ใส่แล้วค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะหันหน้ามาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
นภัสล่ะ
ปสี่ค่ะ
เข้ากันใช่ไหม
ครับ
แล้ว
แม่สองถึงแม่เจ็ดครับ
ท่องได้หมดไหม
หมดครับ
ใช่เหรอ พี่พัดเหรอ
ห้องได้หมดห้องได้หมดค่ะแต่ละบาท
อร่อยไหมคะ อร่อยเอาอีกไหมไก่ เดี๋ยวค่อยเอากินอยู่ในมือหนูให้หมดก่อนกินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยัง เลื่อนไหลดี ท่องสูตรคูณจะได้ ท่องสูตรคูณได้หมดไหม เอามา
ครับ
ท่องสูตรคูณได้ไหมถึงแม่ไหนป.1คุณครูเขายังไม่ได้ให้ท่องไม่ใช่เหรอ
ให้ท่องอยู่
ให้ท่องนะทุกวันนี้นะ ท่องอยู่นะ กินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวเอาใส่ปากลูกเอาใส่ปากเอาไก่ใส่หรือยัง อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะหนูกินส้มตำไหมลูก ส้มตำแซ่บแซ่บน้ำมันอร่อยไหม อร่อยไหมส้มตำอ่ะ อร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
อร่อย ยกโป้
4 2 3 6 2 4 7 2 1 2 2 2 4 2 3 6
ป .1 ครูเขายังไม่ได้
2 4 2 4 7
ส้มตำไข่ย่าง
ก็ตื่นมาแล้ว
ตัวเล็ก เอาไก่ย่างไหมคะ เอาไหม อ๋อไปไหนอ่ะ เลื่อนไหลดี ท่องสูตรคูณจะได้ ท่องสูตรคูณได้หมดไหม เอามา
ครับ
ท่องสูตรคูณได้ไหมถึงแม่ไหน อร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
อร่อย ยกโป้
เดี๋ยว
นภัสล่ะ
ปสี่ค่ะ
เข้ากันใช่ไหม
ครับ
แล้ว เดี๋ยวมาขึ้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดน อืมอืม อร่อยไหมคะ อร่อยเอาอีกไหมไก่ เดี๋ยวค่อยเอากินในมือหนูให้หมดก่อนฮะ ปั้นข้าวเหนียวกินกับสิ้นหลอด ยำจอดจอด กินแล้วไปโรงเรียน อันนี้ไก่ย่างค่ะ แล้ว
แม่สองถึงแม่เจ็ดครับ
ท่องได้หมดไหม
หมดครับ
ใช่เหรอ พี่พัดเหรอ
ท่องได้หมดท่องได้หมดค่ะแต่ระบายเดี๋ยว
พี่พัดเหรอ
ป.4ค่ะ
เข้ากันใช่ไหม
ครับ
ปั้นข้าวเหนียวกิน